พระนครราชมงคลทุกแห่งนะครับ ได้แยกแตกตัวออกไปเป็น 9 มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครก็เป็นหนึ่งในศาสตราจารย์คุณสุดาเจนสุภรสนะครับ ได้เป็น ผู้นำทัพของมหาวิทยาลัยของเรา นะครับ ในวันนี้เราถือว่าเป็นวันครบรอบนะครับ 8 ปีเต็มๆนะครับก้าวเข้าสู่ปีที่ 9
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
ทุติยัมปิ
ธัม
วะอิโตทินนังเปตานังอุปกัป
หารธุรกิจ คณะศิลปศาสตร์ คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น
Selamat datang.
เมียนมา
เมียนมานะครับเมียนมาผมจำเป็นเครื่องไถนาไว้นะครับยันมา
มิงกะลาบะ
มิงกะลาบา
มิงกะลาบะเรา import มานะครับ10 ประเทศ
Kumusta.
Kumusta.
Kumusta
เมื่อมองดูน้ำงาม
你好。
你好
ครับ
สวัสดีครับ
เอาใหม่ดีกว่าครับของประเทศไทยผ่านไม่ได้ครับ ชายไทยต้องเอาใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ประดับดวงตราพระองค์เหนือดวงฤทัยสีม่วงเด่นงามสีเรามั่นคงธงชัย
สวัสดี
ประดับดวงใจไว้ในสถาบันสัญญา แผ่นดินที่นี้เราน้องพี่รักใคร จับมือกันไว้ใจประสานศรัทธา เร่งเรียนเร่งรู้ไว้ใจมุ่งสู่วิชา รักสุดสูงค่ารักราชมงคล เมื่อมองดูฟ้างาม
มหาวิทยาลัยขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณ ศิษย์เก่า ขอบพระคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ขอบคุณกรรมการสภามหาวิทยาลัยทุกท่าน ขอบคุณ คณะกรรมการสภาวิชาการทุกท่าน ขอบคุณท่านผู้บริหาร ขอบคุณคณาจารย์ข้าราชการพนักงาน และบุคลากรตลอดจนนักศึกษาทุกคน ที่มีส่วนร่วมกันที่ช่วยทำให้การดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เจริญก้าวหน้าลุล่วงไปด้วยดี ประสบผลสำเร็จตามจุดมุ่งหมาย พร้อมกันนี้ ขอ แสดงความยินดีกับผู้ได้รับ การยกย่องเชิดชูเกียรติ ในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์ต่อมหาวิทยาลัย ในฐานะศิษย์เก่าดีเด่น ในฐานะบุคคลดีเด่น นักวิจัยดีเด่น ผู้แต่งกายด้วยผ้าไทยดีเด่น ผู้มีผลงานด้านศิลปวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมดีเด่น ทุกท่าน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดอำนวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ และประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่ปรารถนา ขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่ ตลอดกันนะคะ ทุกๆคนนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ